โอไปด้วย อ่ะ เรามาดูกัน อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ การบ้านมีส่งอยู่คนเดียวแล้วก็ได้คะแนนไปคนเดียวนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดู มองเห็นชัดไหม เอาของตัวเองมาดูด้วย มันไม่ใช่ใบที่แจกให้นะ มันเป็นใบเมื่อวานนะคะ ใบที่เป็นการบ้านนะ
เมื่อวานหนูไม่ได้มา
อ่า เมื่อวานหนูไม่มาหนูก็ดูนะคะ ดูบนจอแล้วก็เอาสมุดขึ้นมาจดนะคะ อ่ะ พร้อมนะ
ค่ะ
อ่ะ ในนี้เขาบอกว่าให้ทำอะไร ใบกิจกรรมที่ สองจุดสอง เขาให้บอกให้ทำอะไร เอ๊ะ หรือว่าในนี้เราทำในห้อง
ทำในห้อง
นี่เราทำในห้องหรือว่าเราทำ
ทำในห้อง
ในการบ้าน
ทำในห้องของครู
นี่ทำในห้องใช่ไหมอ่ะ ดูสักข้อหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวลองไปดูเรื่องแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อวานนะ อ่ะ เขาบอกว่าดูเป็นตัวอย่างก่อน ในตอนนี้นักเรียนจะเรียนเรื่องของการบวกเรียนยัง
เรียนแล้ว
การลบเรียนหรือยัง
เรียนแล้ว
การอะไร ตอนนี้ก็เลยเรียนเรื่องของเอาอะไรคะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะตอนนี้นะ เป็นโจทย์ปัญหาแล้วนะ มันไม่ใช่มาแค่ตัวเลขแล้วนะ เราเรียนมาคือมีแต่ตัวเลข แต่ตอนนี้มันมีโจทย์ปัญหาแล้ว ดังนั้นต้องอ่านก่อน อ่านคำถามให้ดีนะคะ มาดูนะ เขาบอกว่าเขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้ ส่วนที่โจทย์บอก และเขียนคำตอบในช่องว่าง แสดงว่าเวลาเราได้แบบนี้มาเราต้อง เราต้องทำแบบที่เขาว่าก่อน อ้าว เขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถามมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้องสมุด มีหนังสือวิชาการ อ่านพร้อมกันสิ
สี่พันห้าร้อยยี่สิบ
อ่ะ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ เล่ม มีหนังสือการ์ตูน
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเล่ม ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เป็นอะไรคะ บวกหรือลบ
บวก
อ่า ห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ เล่ม หนังสือการ์ตูนอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เล่ม ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เป็นการ
บวก
บวกอ่ะ ทีนี้เรารู้ว่าการบวกแล้วเนาะ เรามาดูค่ะ คำชี้แจงเขาบอกเขียนวงกลมล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์ถามคือคำถามค่ะ ส่วนที่โจทย์ถามมันก็คือคำถาม คำถามมันจะอยู่ส่วนอยู่ตรงไหนของคำถามของโจทย์คะ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังสุดแล้วมีคำว่ากี่อยู่ กออีม ไม่เอกกี่ ฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามให้ล้อมรอบแล้วก็เขียนวงวงล้อมรอบแบบนี้ สิ่งที่โจทย์ กำหนดหรือว่าโจทย์บอกให้เรา ให้ทำยังไงนะ ขีดเส้นใต้ ฉะนั้นสิ่งที่โจทย์บอกเราคือ ห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ เล่ม มีหนังสือการ์ตูน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เล่ม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ บอก โจทย์ถามอยู่ข้างล่าง โจทย์ถามเป็นวงกลม วงรอบ โจทย์บอกให้ขีดเส้นใต้ อย่างนี้ ทีนี้เขาบอกว่าภาพแสดงคุณแนวคิด ภาพแสดงแนวคิดหนังสือมีกี่เล่มนะ หนังสือ
วิชาการ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเล่ม
อ่านหนังสืออะไร หนังสือวิชาการใช่ไหม เราก็ต้องเขียนวิชา การ มันไม่พอเขียนเนาะ คุณครูขอต่อข้างล่างนะคะ กี่เล่มนะ เอาข้างบนดีกว่า สี่พัน ห้าร้อย
ยี่สิบเล่ม
ยี่สิบ เล่มมีตรงนี้ละ แต่ไม่เติมนะ ต่อไปหนังสืออะไรอีก
การ์ตูน
หนังสือ
การ์ตูน
การ์ตูน กี่เล่มนะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ บอกเรา ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมด กี่เล่ม แล้วก็ไปคิดในกระดาษเศษใช่ไหม คิดในกระดาษเศษ สี่พัน อ้าว สี่พันห้าร้อย ยี่สิบ บวก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกเก้าได้
เอ็ด
สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด หนึ่ง ห้าบวกสองเป็น
เจ็ด
เจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นแปด
แปด
สี่บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้า ฉะนั้นหนังสือทั้งหมดคือ
ห้าพันแปดร้อยสิบ
อ่า ห้าพันแปดร้อยสิบ แต่ในนี้เขาบอกให้หนูทำอะไร เขาบอกให้หนู แสดงวิธีทำเขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหม อ่ะ พอเราวิเคราะห์โจทย์ได้แบบนี้แล้วนะ ภาพแนวคิด เราต้องวาดภาพนี้ในหัวได้ ถ้าเราวาดภาพในหัวได้ปุ๊บเราจะเข้าใจ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่ายังไงคะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้เป็น เมื่อกี้หนูว่าการบวกใช่ไหม เราก็จะได้เป็น สี่พัน ห้าร้อย ยี่สิบ บวกกับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพัน สองร้อย เก้า สิบ เท่ากับ เท่าไหร่ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะวิธีทำก็เอาโจทย์มาเขียนค่ะ วิธีทำก็ห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ ก็เอาตรงนี้มาประโยคนี้มาก่อน ประโยคนี้มาก่อน ห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ ครูขอเปลี่ยนสีนะ จะได้มองเห็นได้ชัดเนาะ เดี๋ยวมันจะ รวมกันหมด ห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ สี่พัน ห้าร้อย ยี่สิบ เล่ม เวลาเขียนตรงนี้ พยายามเขียนให้มันเป็นหลักเป็นหลักวางหลักให้มันเป็นระเบียบ เวลาเราเอามาบวกกันมันจะได้วางให้มันตรงกัน อ่ะบวกกับ เครื่องหมายบวก เห็นเครื่องหมายบวกใส่เครื่องหมายบวก หนังสือการ์ตูนมีกี่เล่ม อ่ะหลักพันเหมือนกันก็วางให้ตรงกันได้เลย หนึ่งพันสองร้อยเก้า สิบ อันนี้เราก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เอามาบวกกันค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้
ศูนย์
ศูนย์ สองบวกเก้าได้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดใส่หนึ่งทด
หนึ่ง
หนึ่ง ห้าบวกสองได้
เจ็ด
เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด อย่าลืมบวกที่ทดด้วยนะ เครื่องหมายคอมมาก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ สี่บวกหนึ่งเป็น
ห้า
ห้า มันก็จะตรงกับที่เราเขียนข้างบนเนี่ยนะ ครูขอลบตรงนี้ออก มันรก อันนี้เป็นกระดาษเศษแล้วเราคิดนะ เราทดในกระดาษเศษ เอา แล้วก็เราก็มาเขียนว่า
ตอบ
ขีดเส้นใต้สองเส้น แล้วก็เขียนว่าตอบ ตอบตอบ ห้า พัน
พัน
แปด
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ เห็นไหม เขาไม่ได้ให้หนูแค่เขียนเขียนตอบตอบแล้วก็จบนะ เขาบอกว่าหนูจะต้องรู้อะไรบ้างล่ะ อ่ะ เราเรียนเรื่องอะไร ต้องรู้ว่าเราเรียนเรื่องอะไร เราเรียนเรื่องอะไรคะ กำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ โจทย์ปัญหาการบวกและการ ลบ อ่ะ รู้เรื่องแล้วนะ หัวเรื่องแล้วนะว่าเรียนอะไร จุดประสงค์คืออะไร รู้ไปทำไมอ่ะ จุดประสงค์คือ จุดประสงค์คืออะไรคะ เรียนทำไมอ่ะ เรียนทำไม เรียนให้สามารถรู้ว่า ถ้ามันมีโจทย์แบบนี้มา หนูจะต้องวิเคราะห์ได้ว่าอันไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกหนู อะไรคือสิ่งที่โจทย์ถาม หนูต้องรู้ก่อน หนูถึงจะตอบคำถามได้ แต่ถ้าหนูไม่รู้หนูตอบไม่ได้นะ ใช่ไหม เขาถามคำถามมา เราไม่รู้ว่าเขาถามอะไร เราก็ไม่รู้เรื่อง เราตอบไม่ได้อะค่ะ ฉะนั้นหนูต้องมาตีโจทย์ให้แตกก่อน แล้วตรงนี้มันเป็นภาพแนวคิดให้หนูคิดว่า อ๋อ มันภาพมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ยังไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรทั้งนั้น สุดท้ายมาสิ่งที่หนูต้องได้คือ ประโยคสัญลักษณ์ และวิธีทำต้องรู้ว่าอะไรมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็บูรณาการกับวิชาภาษาไทยคือหนูจะต้องเขียนตัวเลขไทยเป็น นะ เวลาไปเจอหนังสือหรือว่าไปเจออะไรที่เขาเขียนเลขไทยที่ไหนก็จะได้รู้ เนาะ ตรงนี้มีคำถามไหมคะ ไม่มีนะ อ่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปข้ออื่นต่อ ไม่มีนะคะ เซฟก่อน เซฟตรงนี้เลย P N G N หนึ่ง โอเค ไม่มีคำถามนะ ทีนี้มาดูให้เหมือนของหนูค่ะ เออ มันจะอยู่ตรง นี้ของหนูเป็นแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสี่ ไหมคะ อ่า เวลาเราอ่านนะคะ คำถามที่มันอยู่หลังเครื่องหมาย หลังจุดแบบนี้ให้อ่านเป็น
สอง
เป็นหนึ่งสี่ เป็นตัว เป็นตัว เนาะ ข้างหลังนี่นะ ตรงนี้ก็จะอ่านว่าแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งสี่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ พร้อมนะ
สอง
เอามา โอ้ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ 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 หลุด เมื่อกี้ลืม เดี๋ยวจะให้ทำที่เหลือจะให้ทำเป็นการบ้าน ตั้งใจฟังนะ อ้าว มาตรงนี้ มองเห็นชัดไหม
ห้า
ชัดนะ ต้องบอกด้วย ต้องตอบด้วยจะได้รู้ ถ้าไม่ตอบก็ไม่รู้อะค่ะ เดี๋ยวขอเอาเป็นภาพขึ้นมาแล้วกัน ไม่รู้ภาพจะ อย่างนี้ อย่างนี้เห็นชัดไหม หนูดูของในของหนูด้วยนะ หนูดูดังแบบฝึกหัดของหนูนะ ของเราเหมือนกันแล้วนะ
พี่เขียนมาแอบดูทำไม
อ่ะ เขียนได้เลย อ่ะ ทีนี้ เอามา เริ่มกันเลย Make up อ่ะ มาดูตรงนี้ เขาบอกให้ทำอะไรนะ อ่าน อ่านข้างบนก่อน อ่านคำชี้แจงก่อนค่ะ
เขียน
เขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม
ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก
อ่า
เขียนประโยคสัญลักษณ์เขียนแสดง
อ่า ฉะนั้นมีกี่คำสั่ง คำสั่งที่หนึ่งคือ ให้เขียนวงล้อมรอบสิ่งที่โจทย์ถาม คำสั่งที่สองคือ ให้
ขีดเส้น
อ้าว ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก คำสั่งที่สามคือ
เขียนประโยคสัญ และแสดงคำตอบ
อ่ะเขียนประโยคสัญลักษณ์คือคำสั่งที่สามและคำสั่งที่สี่คือ
เขียนแสดงวิธีทำและคำตอบช่องว่าง
ถูกต้องเขียนแสดงวิธีทำและคำตอบลงในช่องว่าง จริงๆคำว่าและนี่ก็เราก็สามารถที่จะแยกเป็นอีกคำสั่งหนึ่งได้นะ แต่ตรงนี้รวมกันเลยก็ได้เนาะ ฉะนั้นมันมีกี่คำมีกี่คำสั่งให้หนู
สาม
สี่คำสั่งนะคะ สี่คำสั่ง ฉะนั้นเราต้องตอบให้ครบค่ะ ถ้าหนูอยากได้คะแนนหรือว่าหนูอยากเป็นคนที่ทำถูกต้องและได้ตามที่เขาตามจุดประสงค์ของการเรียนรู้นี้หนูก็ต้องอ่านโจทย์ให้แตก บางคนนะ ได้มาไม่เคยอ่านเลย มีไหมเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง อ่านพร้อมกัน อ่านไปวงไป อ่านไปขีดเส้นใต้ไว้นะ อ่านพร้อมกัน เริ่มค่ะ
กิ่งมีน้ำหนัก
แรกตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม
แก้วมี
แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดกี่กรัม
อ่าหนึ่งเขาบอกว่าเขียนวงล้อมรอบส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์ถามอยู่ตรงไหน อยู่แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดกี่กรัม ฉะนั้นเขียนวงล้อมรอบ สิ่งที่โจทย์บอกให้ขีดเส้นใต้ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ กิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก เขาบอกเราไง เขามีข้อมูลอย่างนี้มาให้เรา แล้วเขาก็ถามเราข้างหลัง เราก็วงไว้เราจะได้ไม่ไม่หลง ต่อไปเขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง เป็นบวกหรือลบก่อน อ่ะ ตอนนี้อ่านโจทย์ปุ๊บ ลองคิดซิเป็นบวกหรือลบก่อน
บวก
อ่ะ กิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม เป็นบวกใช่ไหม เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ เป็น สองพันสามร้อยหกสิบ บวกก็ใส่เครื่องหมายบวกสวยๆ ให้รู้ไปเลยว่ามันคือบวกให้ชัดๆไปเลยให้มั่นใจอ่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่ยังไม่รู้เนาะ เราก็มาแสดงวิธีทำ ทำยังไงคะ เป็นโจทย์ปัญหานะ ฉะนั้นเราต้องเขียนนะคะ เราต้องเขียนยาวหน่อย อ่ะ โจทย์ปัญหา อันแรกวิธีทำอะไรคะ ก็เอาวรรคแรกก่อนที่เขาให้มากิ่งมีน้ำหนักตัวแรกเกิด สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม เอามาเขียนก่อนค่ะ กิ่ง เราเขียนย่อๆไหม กิ่งมี น้ำหนัก น้ำ หนัก อ่ะครูขอเขียนย่อๆแค่นี้นะ เดี๋ยวมันจะไม่พอ สองพัน ตรงนี้ก็เว้นให้มันห่างๆกันหน่อย จะได้เขียนตัวเลขแล้วมันจะได้ไม่ไม่ ซ้อนกัน สองพัน สามร้อยหกสิบ แล้วคำว่ากรัมก็เอาติดข้างหลังเลย เพราะมันต้องเอาหน่วยมาด้วยนะคะ หน่วยที่หนูเห็นนี่สำคัญนะ หน่วยกรัมเราเรียนได้ยัง เรียนแล้วเนาะ ตอนอยู่ปสองเราก็เรียนแล้วเนาะ ต่อไป วรรคที่สองคืออะไรคะ แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดมากกว่ากิ่ง หนึ่งพันห้าสิบ กรัม แล้วก็เขียนของน้ำหนักของแก้วไปเลยค่ะ แก้ว มี จะพอไหมเนี่ย อืม น้ำหนัก มาก กว่า โอ้ เขียนเล็กๆนะ เขียนตัว ติดกันนะนะ มากกว่าเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน เขียนตัวเลขให้ตรงกันด้วยนะ ตรงนี้ให้วักวักเอ่อเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาตัวเลขมาวางให้มันตรงกันตรงหลักของมันนะคะ กรัม ในประโยคสัญลักษณ์ของเราบอกว่าโจทย์ข้อนี้เป็นบวกหรือลบนะ
บวก
เป็นบวกใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ใส่เครื่องหมายบวกสวยๆ ขีดเส้นใต้ พอเขียน พอเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเสร็จ เอ่อ โจทย์บอกเสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น แล้วก็ ใส่สิ่งที่โจทย์ถามลงไปในบรรทัดที่สามเลยค่ะ แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดกี่กรัม แล้วก็เขียนแก้ว มี น้ำหนัก เราเขียนย่อๆนะ แต่เราก็ยังเข้าใจนะคะ ว่ามันถาม อะไร มีน้ำหนัก แรกเกิด เพราะว่ามันจะไม่พอถ้าเราเขียนเต็ม อ่า โอ้ย ไม่พอ ขอลบก่อน เขียนใหม่
น้องก็เปลี่ยนชื่อแล้ว น้อง
และเกิดเท่าไหร่คะ เราก็มาบวกกันเลย ศูนย์บวกศูนย์ได้
ศูนย์
ศูนย์ หกบวกห้าได้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด
หนึ่ง
หนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็น
สี่
สี่ ศูนย์ เราก็ไม่ต้องบวกเนาะ ใส่เครื่องหมายคอมมาเหมือนเดิม สองบวกหนึ่งเป็น
สาม
สาม เราก็จะรู้ว่า อ๋อ แก้วมีน้ำหนักตัวแรกเกิดอยู่ สามพันสี่ร้อยสิบ กรัม ก็เขียนลงไป อ่า ใน ในเรื่องที่เราเรียนอยู่นี้มันเป็นโจทย์ปัญหานะคะ ฉะนั้นโจทย์ปัญหาเนี่ยมันจะได้เขียนเยอะหน่อย มันก็ดีเนาะ เราจะได้ฝึกเขียนบ่อยๆ ตัวหนังสือเราจะได้สวย อ่า ตอบ เขียนเป็นตัวเลขไทยเลยค่ะ สามพันสี่ร้อยสิบ สามพันสี่ร้อยสิบ พูดเป็นภาษาอังกฤษยังไงคะ three thousand four hundred ten เนาะ แค่นี้ง่ายง่ายเนาะ อ่ะ จดลงไปในของตัวเองเลย มันก็จะทำประมาณนี้แหละนักเรียน มันก็หนูหาให้ได้ว่าตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม ตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์บอก แล้วก็ทำตามเขานี่แหละ แค่นี้แหละเกรดสี่ไม่ไปไหนค่ะ อะไรนะคะ อืม
สมชาย อะไร เด็กหญิง สมชาย
เดี๋ยวให้เรียนตั้งแต่ไปเรียนแบบสมัย เดี๋ยวเสียงลูกคออ่ะ บอกเลย เมื่อวานไม่มีใครเล่นเขาบอกนี้ป่ะ แต่ไปเล่นต่างโรงเรียนเนาะ วันนี้จะมีใครเล่นวันนี้ไหม มีใครเล่น